วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัด มหาชน BEM ได้สนับสนุนนโยบายภาครัฐในการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน โดยจัดโปรโมชั่นเที่ยวโดยสาร Pass เดินทางในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วง และสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงิน จำนวน 3 ประเภทได้แก่ PL Adult Pass ใช้เดินทางใน MRT สายสีม่วงจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 31 กรกฎาคม 2564 BL Adult Pass ใช้เดินทางใน MRT สายสีน้ำเงินและ ML Adult Pass ใช้เดินทางข้ามทั้ง 2 สายจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 31 สิงหาคม 2564 นั้นนายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการรฟม.เปิดเผยว่ารฟม.และ BEM ได้ทำการขยายระยะเวลาการจำหน่ายเที่ยวโดยสารทั้ง 3 ประเภทดังกล่าวในราคาเดิมไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 เพื่อเป็นทางเลือกในการเดินทางที่สะดวกและคุ้มค่าให้แก่ประชาชน และสนับสนุนนโยบายภาครัฐในการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสาร MRT Plus และบัตรโดยสาร MRT ประเภทบุคคลทั่วไปบัตรโดยสารธุรกิจและบัตรร่วมธุรกิจสามารถเลือกเติมเที่ยวโดยสารได้ตามความต้องการ ดังนี้ PL Adult Pass ใช้เดินทางใน MRT สายสีม่วงสามารถเติมเที่ยวโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงทุกสถานี อัตราค่าโดยสารสูงสุด 42 บาท ประเภท 15 เที่ยวราคา 450 บาท เฉลี่ย 30 บาท เที่ยวประเภท 25 เที่ยวราคา 700 บาท เฉลี่ย 28 บาท เที่ยวประเภท 40 เที่ยวราคา 1,040 บาท เฉลี่ย 26 บาท เที่ยวประเภท 50 เที่ยวราคา 1,100 บาท เฉลี่ย 22 บาท เที่ยวประเภท 60 เที่ยวราคา 1,200 บาท เฉลี่ย 20 บาท เที่ยว ดอกจันดอกจันใช้เดินทางได้นานถึง 60 วัน ดอกจันดอกจัน BL Adult Pass ใช้เดินทางใน MRT สายสีน้ำเงินสามารถเติมเที่ยวโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินทุกสถานี อัตราค่าโดยสารสูงสุด 42 บาท ประเภท 15 เที่ยวราคา 450 บาท เฉลี่ย 30 บาท เที่ยวประเภท 25 เที่ยวราคา 700 บาท เฉลี่ย 28 บาท เที่ยวประเภท 40 เที่ยวราคา 1,040 บาท เฉลี่ย 26 บาท เที่ยวประเภท 50 เที่ยวราคา 1,250 บาท เฉลี่ย 25 บาท เที่ยว ML Adult Pass ใช้เดินทางข้ามสายระหว่าง MRT สายสีม่วงและสายสีน้ำเงินสามารถเติมเที่ยวโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินทุกสถานี จากอัตราค่าโดยสารสูงสุด 70 บาท ประเภท 15 เที่ยวราคา 810 บาท เฉลี่ย 54 บาท เที่ยวประเภท 25 เที่ยวราคา 1,300 บาท เฉลี่ย 52 บาท เที่ยวประเภท 40 เที่ยวราคา 2,000 บาท เฉลี่ย 50 บาท เที่ยวประเภท 50 เที่ยวราคา 1,250 บาท เฉลี่ย 45 บาทเที่ยวทั้งนี้โปรโมชั่นเที่ยวโดยสารมีกำหนดเริ่มใช้งานภายใน 45 วันนับจากวันที่ซื้อเที่ยวโดยสารหากพ้นกำหนดจะไม่สามารถใช้เดินทางได้ และสามารถใช้เดินทางได้เป็นระยะเวลา 30 วันนับจากวันที่ใช้เดินทางครั้งแรก ยกเว้น PL Adult Pass ประเภท 60 เที่ยว 60 วันจะสามารถใช้เดินทางได้เป็นระยะเวลา 60 วันนับจากวันที่ใช้เดินทางครั้งแรก โดยไม่สามารถเปลี่ยนหรือขอคืนเงินได้สำหรับบัตรนักเรียนนักศึกษายังคงได้รับส่วนลด 10% เด็กและผู้สูงอายุได้รับส่วนลด 50% ทุกเที่ยวเดินทางเช่นเดิมสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในปัจจุบันรฟม.และ BEM ได้ตระหนักและห่วงใยในความปลอดภัยของผู้โดยสาร โดยยังคงดำเนินการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในระบบรถไฟฟ้า MRT ทั้ง2สายอย่างเข้มงวดและต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้บริการพร้อมทั้งขอความร่วมมือผู้โดยสารรักษาระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาการใช้บริการ สแกน QR Code ไทยชนะที่ติดอยู่ในตู้โดยสารเพื่อเช็คอินและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการเพื่อความปลอดภัยของทุกคนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลโทร 026245200 และติดตามข้อมูลข่าวสารรฟม.เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์รฟม. www.merta.co.th และ Facebook Fanpage การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือ Call Center รฟม.โทร 027164044